สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาดูคนต่างประเทศเล่นน้ำกันจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ยอะไรนี่เยอะแยะมากมายไก่กอง นี่เกาะล้านนะจ้าเกาะล้านนะจ้าพี่น้องจ้ามาเบิ่งเด้อเบิ่งเขาเจ้าเล่นน้ำพี่น้องโอ้ยคุณน่ะ เป็นตะออนซ้อน คุณน่ะเรือกับพ่อเรืออีหยังกับพ่ออีหยัง คนเยอะมากอันนี้ไม่ค่อยมีแล้วเด้พี่น้องเนี่ย อันนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะ อันนี้น้อยแล้วเมื่อเช้าเยอะกว่านี้อีก อ่าดูพี่น้องดู ถ่าย วิวสวยๆพี่น้องดู บนเขานะคะพี่น้องขาดูนะ ดูดูจ้าเดี๋ยวถ่ายหมุนรอบเลยนะคะ หมุนรอบๆเลยจ้า วิวสวยๆโอ้ยลมเย็นมากเลย นี่หมุนรอบเลยนะพี่น้องดูดิ มีเรือโดยสารด้วยนะนู่นตรงฝั่งที่นู่นน่ะเรือโดยสาร มีเรือโดยสารมาด้วยใครไม่อยากเหมาลำมาก็เรือ เรือโดยสาร แต่กรุ๊ปทัวร์ก็จะมาเป็นเจ็ตสกีนะพี่น้องอ่าเรือสกีฮะสกีนะก็จะมาเรือโดยสารกัน นะคะเห็นไหมอ่ะ กำลังขึ้นก็มีมาแต่เช้าก็จะขึ้นแล้วนะพี่น้องเนาะ คนมาสายก็กลับบ่ายคนมาเช้าก็กลับเร็วนะจ๊ะนะจ๊ะ น่าสนุกไหมพี่น้องจ๋า เด้อพี่น้องมาเที่ยวพัทยาเด้ออันนี้เกาะล้านค่ะเกาะล้าน หาดนี้จะเป็นหาดที่ทัวร์ลงเยอะที่สุดจ้ะพี่น้องจ๋าก็มีหาด เล็กๆน้อยๆหลายหาดนะ นี่เสียงลมจะโกรกนิดนึงนะพี่น้องยังมีเสียงลมด้วยนะคะ โอเคแต่พี่น้องจากคลิปนี้ก็พอแค่นี้กันนะคะเอาภาพสวยๆมาให้ดูจ้าขอบคุณมากมายนะคะสวัสดีค่ะ